ครับผมก็จะมาสอนโหลดอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Visual Code นะครับ หรือว่า Vscode นะครับ นี่ครับ กดไปที่ Chrome แล้วพิมพ์ว่า Vscode อย่างนี้นะครับ ก็นี่ครับตัวแรกเลยครับ ครับก็นี่ครับ มันจะขึ้นอยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้กดตรงไหนก็ได้นะครับ นี่ครับ เราใช้เป็นแบบไหนก็อันนั้นเลยครับ ผมใช้เป็น Windows นะครับ ขึ้นอยู่บนขวาบนนะครับ ก็รอสักแป๊บเดียวนะครับ ไม่นานครับ นี่ครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็กดเหมือนเดิมครับ ต่อไปก็นี่ครับ run as admin เหมือนเดิมเลยครับ ครับผมก็จะเหมือนเดิมครับ ผมไม่ใช้ไดนี้นะครับผมก็จะย้ายนะครับ ผมก็จะ create เอ่อ เป็นไอคอนขึ้นมาเลยนะครับ เฮ้ย ผมไม่ไม่ไม่ดีกว่า นะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ก็เป็นหน้าตาของเจ้าเอ่อ Visual Code หรือ Vscode นะครับ นี่ครับ ครับ ขอบคุณครับ คือจบคลิปเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมกัน